ถ้าพี่ตื่นมาเห็นหน้าเพนแบบนี้ทุกเช้า ก็คงจะดีนะ
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าแม่พี่รู้ว่าบ้านเพนเป็นลิเก ส่วนบ้านพี่เป็นหมอลำ
นี่เพน เรื่องมันยังไม่เกิดซะหน่อย ไม่ต้องคิดมากนะ อยู่กับปัจจุบันดีกว่า ลองคิดดูนะ ตอนเนี้ย พ่อแม่พี่ก็เอ็นดูเพน แล้วพ่อเพนก็เอ็นดูพี่ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ก็คนมันรักไปแล้วนี่นะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
รถเป็นอะไรอะพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ หรือว่า เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
พอแล้วพี่เพลง
เอาล่ะ โอเค ไปเดี๋ยวพี่ลงไปดูกันนะ
มันเป็นอะไรเหรอพี่
พี่ว่า พี่โทรไปถามช่างดีกว่า เดี๋ยวพี่ลองหาอู่แถวๆนี้ดูอะ ฮัลโหล สวัสดีครับ พอดีว่าผมรถเสียครับ เส้นกรุงเทพรังสิตทางไปอยุธยาครับ ใช่ครับ เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ เดี๋ยวผม add ไลน์ไป โอเค ครับ ครับ สวัสดีครับ เฮ้ย
เป็นอะไรเหรอพี่
แบตพี่หมดอะ
งั้นใช้ของเพลง เอ้า แบตหมดเหมือนกันเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย เพน เข้าไปหลบฝนข้างในก่อน ระวังนะ อุ้ย อื้อหือ เฮ้ย
รถเสียฝนตกแบตหมด อะไรมันจะซวยขนาดนี้เนี่ย
พี่ขอโทษนะเพน
ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ตั้งใจนี่
เลิกคิ้วขมวดได้แล้ว
อ้อย
คิ้วเปียกด้วย
ของพี่ก็เปียกเหอะ
อ๋อเหรอ น่ารักจัง ถ้าพี่ตื่นมาเห็นหน้าเพนแบบนี้ทุกเช้า ก็คงจะดีนะ
เจอหน้ากันทุกวันเบื่อตายเลย
งั้นพี่ก็จะเปลี่ยนหน้าทุกวันเลย
อืม
<laughs> ดีไหม?